โอ้เลิน ได้ครบทุกปลาเลยนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่องด้วยนะครับ โอ้ตัวที่สองมาอีกแล้ว โอเคสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีผู้ชอบในการหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะครับวันนี้เราลงคลอง ที่บ้านกันอีกครั้งหนึ่งครับ คลองน้ำตกตนปลิวอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาวันนี้มาปักเบ็ดนะครับเบ็ดเรามี2แบบเข้ามาดูใกล้ๆนี่ เพิ่งทำมาเสร็จนะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เป็นเบ็ด DIY นะครับจากไม้ธรรมดา นี่ใช้เชือกอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ไส้เดือน นี่นะครับไส้เดือนเพิ่งขุดมาเมื่อกี้วันนี้เราก็มา3คนนะวันนี้จะมาล่าปลากดคลองว่าเราจะได้ปลากดเหลืองคลองหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเสียบเหยื่อกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับไส้เดือนตัวเป้งๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ น้องตอริกนะครับไปปักเบ็ดนี่นะครับ ก็มาทุกทริปเลย เอาไปหาหมายสวยๆปักนะครับน้ำที่ไหลไม่แรงนะครับ ตรงนั้นแล้วเอาไป นี่นะครับก็เรามีทุ่นด้วย ไปปักเลย งั้นเดี๋ยวผมก็จะหานะครับ หาเด็กปักกลางลิงนะ โอ้น้ำเย็นเลย <laughs> น้ำเย็นมาก ผมต้องหาที่ปักสวยๆ ตรงนี้ไม่รู้จะเหมาะไหม น้ำเหมือนจะแรง เนี่ย ไป
นั่นน่ะ
ขนาดก็ได้ เพื่อมันกาวไปนอน ไปตรงนู้นนะ ตีสวยตรงนี้ตรงนี้ลงไปปักใช่ไหม ปักตรงนั้นเลย เหมือนไตลงไปเนี่ย ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับแต่ว่าเบ็ดของเรายังเหลืออีกเยอะ เนื่องจากว่า หาที่ปักยากมาก ก็ทยอยหาไปเรื่อยๆก็น่าจะประมาณ เกือบ เกินครึ่งยังไม่ถึงครึ่ง ยังไม่ถึงครึ่ง
บันนี้
โอเคไหมเนี่ย ไปต่อ ก็บริเวณแถบนี้นะครับก็เป็นสวน เนี่ยทั้งฝั่งนี้นะครับก็เป็นสวนยางของผมเอง แล้วก็มีทุเรียนด้วย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะก็เป็นสวนทุเรียนของผมเหมือนกัน มีสวนยางด้วยแล้วก็มี เงาะมีอะไรเยอะแยะมากมาย โอ้ยโคลนโคลน แต่มีทากนะไม่รู้ติดขาเราบ้างไหมเนี่ย เสียวๆอยู่เหมือนกัน ไส้เดือนเยอะเลย
มันจะต้อง ลงตรงที่
จมไปเลย นะไม่ ปักไอ้ว่าจมไปเลย เพราะว่า ปรากฏมันปลากาวปุ้ง งั้นนะ ไอ้ว่าจมน้ำเลย นี่ก็ปานได้ เริ่มมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเอา ไฟฉายกันก่อน เหลืออีก2 4 6 8 10 12 ตา เหลือ12 ตาเนี่ย แป๊บเดียวใกล้จะหมดแล้ว น้ำจะลึกไหมนะ เย็น ขึ้น นี่ ตากบกาเนี่ย <laughs> เด็ดตุ่ม ไป นี่เราปักไว้ตรงนี้นะครับ นี่เราย้อนมาดู ตัวเล็กปักเอาไว้อ๋อติดครับติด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  ติดโอ้ปลากดปลากดปลากด ยกมายกมาโอ้ ตัวแรกมาแล้ว โอ้ไซส์สวยเลยนะครับไซส์สวย นี่นะครับไซส์สวยเลยนะครับ ออนเอ็นออนเอ็นออนเอ็น นี่ครับ
โอ้
พี่โจดิ
โอ้
พี่โจดิ
โอ้ โอ้
ยกเลยนะ
กันรายได้นี่ตัวเล็กนะ โอ้
วิธีการเก็บปลาแบบง่ายๆมาเดี๋ยวโรยตั้งไว้ตรงนี้นะ โรยก็ตั้งตรงนี้
เออแต่เราลบมาตั้งนี้หมด
โรยไว้ก่อน
อืม
มาลุ้นกันต่อนะครับรอบแรก ตรงนี้นี่ ผลปรากฏว่า
อืม ไม่ได้แล้วอุ้ยได้
ได้อีกแล้ว
ได้
โอ้ตัวที่สอง ตัวเอียดนะวะ
ละเอียด
ห่างดีห่างดี <laughs> นี่ตัวที่สองมาแล้ว ลูกกดลูกกด
เก่งชม
เก่งส้มเก่งส้มเนี่ย โดดมา มาลุ้นกันต่อนะครับ บริเวณคอไผ่ คอไผ่ เราทุ่น หนึ่งนะ เน่งเน่ง ง่ายไหม โอ้เยอะไหมออกใจเยอะ ติดอยู่ไหม ติดอยู่ ไปเลย กดกด กดกดกด มาอีกแล้ว สามแล้วสามแล้ว มาอยู่
ได้เลย
สามแล้วสามแล้ว
โอ้ยจังโอ้ยจังโอ้ สวยเนี่ยตรงนั้น
กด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 
สวยตรงนั้น
กลืน กลืน ตอนนี้เรา ยามเบ็ดกันเรื่อยๆนะ นี่กำลังจะหมดแล้ว ตอนนี้ อ๋อ อย่างเดียวเลย เช้าแล้วนะครับวันนี้เราก็มาดูเบ็ดกัน ในตอนเช้านะครับมาลุ้นจากเมื่อคืนฝนตกหนักมาก กลัวว่าน้ำมันจะขึ้นจมเบ็ดหาไม่เจอเดี๋ยว มาถึงคลองแล้ว
โอ้เนี่ยหนำไว้เลย
ลองไปอุ้มเลยตอนนี้ตรงไหนบ้าง มาลุ้นกันนะ ตรงนั้นเลย เดินลงไปอีกเลย เอามือหุ้มเลย ไม่ติด
มา
เฮ้ยเย็น
เย็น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 
ผมเย็น
อะไร
อ๋อ ติดปลาจอน ดึงมาเลย ดึงได้ไหม เห็นไหม
ลึกอ่ะเชือกนี้
ไม่
ไม่ติด
เหลือ
ฮะ
เหลือ
ลุด เอาป้ามาป้ามา
ด้วยติดตายไม่รู้หรอกว่า
น้ำน้ำ
น้ำป้าน้ำป้า
นั่นไง โอ้ ปลาขึ้นเลย โอ้
ตาเบ็ดโกนี่ตาเบ็ดโก
ตาเบ็ดโกละ ออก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 
โอ้
ปลาส้มเลย
ตะเพียนตะเพียนมาแล้ว
เนี่ยในปลาส้ม อะไรวะ
ลุดลุดลุด จับเลยจับจับจับ
ตัวอีกข้างหลัง
มาปี ติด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  ติดติดติด
ติดอะไร
มาไหลไหลไหล ไหลไหล
ตายมั้ย
ไม่ตายตี ตายได้ไหม
ตาย
ขึ้นมาขึ้นมา ไหลได้ไหลเลย ยาวร้อยจัง
เป็นส้มปลา
กินจ้อมือปัดเป็ด
โอ้ปัดปัดเอ็น
เป็ดปัดเป็ด
ปัดเป็ดปลาไป
อันดวงจบอะไร
ได้แรงตัวนี้
สวยนะ
สวยสวย มีป่าซ้ายมานี่อยู่
ได้
ดุกดุกดุก
ลุนลุนดู
ได้ดุกเลย
เปื่อยเลย
ได้ดุกเลยตายนะ
ก็เลยละคืนอะไร ยังมีว่างกับ
นั่นในกันหนึ่งเลย กันนี้เห็นปลาซ้ายนั้นอยู่กัน ติดไหม ติดอยู่กันปลาดุก ได้ดุกกันแล้ว ปาน
ความลุ่มดุกในคู่นี้ต้องได้ต้องลงนะ ช่วยตา เบ็ดลบ
มาดูในกลองกันอีกนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นปลาอะไร
ตาตัวนี้
ได้กดเลยแล้ว
วัดอะไรตัวนี้
กดเลยลา
จากตัวนี้
ได้กดเลยลา
โอ้
วันนี้โน่นนี้โน่นนี้โน่นนี้ ได้ปนได้ปน
เราตัวนี้
ได้ไหมเอา
ตัวตานี้ติดกัน
ปลาอะไร
ปลาทู
อ๋อปลาทิ้งกันยัง กรอบแล้ววันนี้ ดุกจอนกดไล่ทิ้ง
ยังเป็น
มาเลยครับทุกคนแน่ตอนนี้ ลูกกังก็ติดเล่นนะสุดยอด
ป้าไปเขียว ที่เรา
ได้ไหมอีก
ยังไม่จนตรงนั้นมือได้กันแล้วขึ้นเลย
ไม่ได้ อุ้มเลยอุ้มเลย
แต่ขึ้นไม้หนามนี่ตรงนี้ตอนนี้ตรงเลย
กบไหม เห็นไหม
เด็ก
ลุ่นจังลุ่นจังลุ่นจัง
ป้ากองเรา
ไม่ได้ เอาดึงขึ้น
ป่าโกง
ไปกอง
ไม่
ผลปรากฏว่าเป็น ปลาไปกอง
กระตุ้งกระตุ้ง
อ๋อจอนใจกระสงกระสงกระมาวันนี้ กรอบตุกปลาจริงวันนี้ นี่กระสงกระสงกับปลากด สวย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  สรุปนะครับหลังจากที่ได้ปักเบ็ดไปนะเมื่อคืน5ตัวปลากดมาดูเช้านี้นะครับผลงาน ได้ครบทุกปลาเลยนะครับก็มีปลากดปลากระทิง และก็มีปลาขาว ตะเพียนขาวปลาดุกปลาไหลปลากระสงปลาช่อนนะ นี่ผลงานของเช้านี้นะครับพอได้ปลารอดมือแล้วนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจการหากินแบบธรรมชาตินะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่องด้วยนะครับ โอเค ก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยแกงส้มให้อร่อยเลยทีนี้